หลังจากห่างหายไปจากตลาดนานหลายปี ในที่สุด Honda ก็ได้ปลุกชีพชื่อในตำนานอย่าง Transalp ให้กลับมาโลดแล่นอีกครั้งในเวอร์ชั่นใหม่ที่อัปเกรดทุกมิติ ทั้งดีไซน์เทคโนโลยีและสมรรถนะจนกลายเป็นรถแอดเวนเจอร์ที่ถูกจับตามองอย่างมากในตลาดโลก รวมถึงประเทศไทยด้วย Adventure Bike สายกลางที่ลงตัว Honda Transalp ใหม่ใช้ชื่อเต็มว่า XL750 Transalp เป็นรถจักรยานยนต์ Adventure คลาสกลาง ที่วางตำแหน่งอยู่ระหว่างรุ่นเล็กอย่าง CB500X และรุ่นใหญ่ระดับเรือธงอย่าง Africa Twin โดยมีจุดเด่นคือความสมดุลระหว่างขนาดเครื่องยนต์ น้ำหนักความคล่องตัวและความสามารถในการเดินทางไกลทั้งบนทางเรียบและทางฝุ่น ขุมพลังใหม่ 755 ซีซีแรงแต่ควบคุมง่าย Transalp รุ่นใหม่มาพร้อมเครื่องยนต์ 2 สูบเรียงขนาด 755 ซีซี 8 วาล์วแบบ Unicam ซึ่งเป็นเครื่องยนต์เดียวกับที่ใช้ใน Honda Hornet 750 ให้กำลังสูงสุด 92 แรงม้าที่ 9,500 รอบต่อนาที และแรงบิดสูงสุด 75 นิวตันเมตรที่ 7,250 รอบต่อนาทีถือว่าแรงพอตัวสำหรับรถในคลาสนี้ แต่ยังคงความเรียบลื่นและควบคุมง่ายในสไตล์ของ Honda การเซตเครื่องยนต์ให้ตอบสนองในรอบกลางถึงรอบปลายทำให้ Transalp เหมาะกับทั้งการใช้งานในเมืองการเดินทางระยะไกลและการลุยเส้นทางธรรมชาติที่หลากหลาย เฟรมใหม่น้ำหนักเบาควบคุมง่าย Transalp ใช้เฟรมใหม่แบบ Steel Diamond Frame ที่ออกแบบให้มีน้ำหนักเบาเพียง 18.3 กิโลกรัมตัวรถมีน้ำหนักรวมที่ 208 กิโลกรัม พร้อมของเหลว ซึ่งเบากว่าคู่แข่งหลายรุ่นทำให้ขับขี่คล่องตัวแม้ในสภาพการจราจรติดขัดหรือทางออฟโรดที่แคบ ระบบกันสะเทือนหน้าใช้โช้คโชวะ SFFCA ขนาด 43 มิลลิเมตร ระยะยุบ 200 มิลลิเมตร ส่วนด้านหลังเป็นโช้คเดี่ยวพร้อมระบบ Pro-Link ให้ระยะยุบ 190 มิลลิเมตร ทำให้สามารถซับแรงกระแทกได้ดีในทุกสภาพพื้นผิว เทคโนโลยีครบครันสำหรับสายเดินทาง ในด้านเทคโนโลยี Transalp ให้มาแบบครบครันไม่ว่าจะเป็น Throttle by Wire TBW พร้อม Riding Modes ทั้งหมด 5 โหมดได้แก่ Sport Standard Rain Gravel และโหมด User ปรับตั้งเองได้ ระบบ Traction Control HSTC ปรับได้ 5 ระดับรวมถึงการควบคุมล้อหน้ายกล้อหลัง Wheelie Control ระบบเบรก ABS แบบ Dual Channel ที่สามารถปิด ABS ล้อหลังได้สำหรับการลุยทางฝุ่นจริงจัง หน้าจอ TFT ขนาด 5 นิ้วแสดงข้อมูลครบถ้วนรองรับการเชื่อมต่อสมาร์ทโฟนผ่าน Honda RoadSync ทั้งหมดนี้ทำให้ผู้ขับขี่สามารถปรับการตอบสนองของรถให้เหมาะกับเส้นทางหรือสไตล์การขับขี่ได้อย่างยืดหยุ่น ดีไซน์เรียบเท่สไตล์ยุโรป ในด้านการออกแบบ Honda Transalp XL750 ได้แรงบันดาลใจจาก Transalp รุ่นดั้งเดิมในยุค 80s แต่ตีความใหม่ให้ทันสมัยขึ้นอย่างชัดเจน โดยยังคงไฟหน้าเดี่ยวทรงกลมแบบเลดให้ความรู้สึกคลาสสิกผสมโมเดิร์น ขณะที่แฟริงด้านข้างออกแบบให้เรียบง่ายแต่แข็งแรง ตัวรถมีความสูงจากพื้นถึงเบาะที่ 850 มิลลิเมตร และความสูงจากพื้นถึงใต้ท้องรอเรือถอถุง 210 มิลลิเมตร ทำให้สามารถผ่านอุปสรรคทางออฟโรดได้ดี มีให้เลือกหลายสีเช่นขาว Frost White ดำ Matte Ballistic Black และสีใหม่ที่ได้รับความนิยมมากอย่าง Tricolor ที่ย้อนกลับไปสู่เอกลักษณ์ของ Transalp รุ่นแรก เหมาะกับใคร Honda Transalp เหมาะกับผู้ขับขี่ที่มองหารถ adventure คลาสกลาง ที่ใช้งานได้ทั้งทางเรียบและทางลุย มีพละกำลังเพียงพอแต่ไม่ดุดันเกินไป ควบคุมง่ายน้ำหนักไม่มากเกินไปเมื่อเทียบกับ adventure bike คลาสใหญ่ เหมาะกับทั้งมือใหม่ที่ต้องการขยับจากกลุ่มเริ่มต้น ไปจนถึงนักเดินทางตัวจริงที่ต้องการความคล่องตัวและความน่าเชื่อถือของแบรนด์ Honda สรุป Honda Transalp XL750 คือการกลับมาที่น่าจับตาอย่างยิ่งในตลาด Adventure Bike ด้วยเครื่องยนต์ใหม่สมรรถนะดีเยี่ยมเทคโนโลยีล้ำสมัยน้ำหนักเบาและดีไซน์ที่ผสมผสานความคลาสสิกกับความทันสมัยอย่างลงตัว เหมาะสำหรับผู้ที่หลงใหลในการเดินทางและแสวงหาการผจญภัยในทุกเส้นทาง หากคุณกำลังมองหารถ adventure ที่ใช่ ทั้งในเมืองและนอกเมือง Transalp คือตัวเลือกที่ไม่ควรมองข้าม